สวัสดีครับ วันนี้พามาชม พระผงหลวงพ่อทันใจ ตำนานความศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานขอได้ดังใจ เป็นเนื้อผงพุทธคุณ หลวงพ่อทันใจ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย อายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ผู้ไปขอพร จะนิยมขอโชคลาภเงินทอง ตามตำนาน เล่าขานกันว่า หลวงพ่อท่านนี้ ท่านมีญาณวิเศษเกี่ยวกับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งอัมพฤกษ์อัมพาต หากอธิษฐานขอพรหลวงพ่อทันใจ จะกลับมาหายขาด นอกจากนี้ ผู้คนที่ขอพรด้านโชคลาภ เสี่ยงดวง หลายคนก็มีโชคลาภเกิดขึ้นทันใจ หลายคู่ที่ไปบนบานขอเรื่องลูก ภายในสามเดือนจะสมหวังทันใจแทบทุกราย ประชาชนส่วนใหญ่ที่เดินทางกลับมา มักจะนิยมนำดอกมะลิมาแก้บน เคล็ดลับสำคัญคือ ขอได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถึงจะให้พรสมดั่งใจปรารถนา เมื่ออธิษฐานขอได้ประสบความสำเร็จ จะนิยมนำดอกมะลิสดห้าสิบพวงขึ้นไป นำมากราบไหว้ ถวายเพื่อแก้บนหลวงพ่อ วันนี้ก็พามาชมพระผงหลวงพ่อทันใจ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ